เป็นโอกาสพิเศษนิดหน่อย แล้วก็มีเพลงอยากร้องให้ฟังนะคะ น้องอะไร หนูชื่ออะไร น้องพาอยากฝากให้ร้องเพลงนี้ให้ฟังนะคะ
Happy birthday to you ไม่ใช่เหรอ
อย่าเพิ่งวางสายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
นี่หนูฝาก ฮัลโหลสวัสดีค่ะชื่ออะไร น้องเกมอยากฝากเพลงให้หนึ่งเพลงนะคะ อย่าเพิ่งวางสายนะ อยู่ไหมอะ อยู่ เดี๋ยวเขาจะวางเพราะเราช้านี่แหละ ขอ ให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเขากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรัก เขาและเธอไม่มีจืดจางมีเขาเคียงข้างไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักดียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผันรักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอ นั้นได้อยู่เคียงกัน ตลอดไป ถึงแม้ฉัน ยังไม่เปลี่ยนใจ แล้วรักได้เพียงแต่เธอ อยู่เหมือนเดิม